ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงก็คงสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทุ่มเทก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มา ง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อมั่นในโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไรขอเสียงวัยรุ่น 90 ด้วยค่ะ ไป ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายที่ทำด้วยใจโอบก็หวั่นไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญที่บางคนยอมท้อใจ ช่วยกันร้องหน่อยนะคะใครช่วยร้องขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสวยหล่อกันทุกคนเลยนะคะ วัยรุ่นยุคเรา <laughs> นี่ข้างหน้าเลย FC อีกสักรอบไปค่ะวัยรุ่นใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ อีกรอบใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ขอบคุณทุกท่านค่ะร่ำรวยสวยหล่อกันทุกคนนะคะ